ฮัลโหลครับคุณแบม ผมชนผิดคนครับ เอาไงดีฮะ
แกก็รีบหนีไปสิไอ้โง่
ได้ได้ได้ครับ
โอ๊ย ใครอ่ะ
พี่เองแพลว แพลวไม่ต้องกลัวนะ
นี่ ทำไมมันมืดขนาดนี้อ่ะพี่ขนุนเล่นอะไรเนี่ยรีบเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลย
แพลว แกโดนรถชนมานะแพลว แล้วหมอก็บอกว่าตาของแกได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะ ต้องใช้เงินรักษาถึงสามล้านอ่ะถึงจะรักษาหายนะ
สามล้าน ไม่เอาอ่ะฉันไม่รักษาแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ
หยุดนิ่งก่อนสิ เดี๋ยวพี่ขอตรวจดูก่อนนะ ว่าแกบาดเจ็บตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะฉันจะออกเดี๋ยวนี้แหละ
โอเค ถ้าแกอยากจะออกไปจากที่นี่อ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาแกไปเอง ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ฉันจะคอยดูแล้วกัน ว่าแกจะขัดขืนฉันยังไง
อะไรนะ แม่ฉันถูกรถชนเหรอ นนท์กลับรถด่วนเลย
ไปเถอะแพลว
อย่ามาจับตัวฉันฉันเดินเองได้
นี่ แกตาบอดอยู่นะ ถ้าไม่จับแกจะเดินยังไงถ้าชนอะไรขึ้นมา ไปสิไปแพลว
ปล่อยก็บอกว่าเดินเองได้ปล่อย
แพลว แพลวอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเคลียร์เอกสารโรงพยาบาลก่อน
โชคดีมากนะครับที่คุณผู้หญิงไม่ได้เป็นอะไรมาก
อืมก็ดีแล้ว ยังไงก็ฝากดูแลแม่ฉันหน่อยนะ
รับทราบครับ ส่วนคนที่ช่วยคุณผู้หญิงเมื่อเช้า ตอนนี้ได้รับความเสียหายที่ดวงตา อยู่ที่ห้อง สองศูนย์เก้า ครับ
อืม เดี๋ยวฉันจะรีบไปดูเดี๋ยวนี้แหละ
ครับ
คุณครับ เป็นอะไรมากไหมครับ คุณหมอครับ คนไข้ห้อง สองศูนย์เก้า เขาหายไปไหนแล้วครับ
คนไข้วิ่งหนีออกไปแล้วครับ
หนีแล้วครับ ฮัลโหล
คุณผู้หญิงติดต่อญาติของเขาแล้วนะครับ แล้วก็จ่ายค่าชดเชยทั้งหมดหนึ่งล้านบาทเพื่อรักษาดวงตาของเขาเรียบร้อยแล้วครับ
หรือว่า จะเป็นเขากันนะ
ขอบใจจ้ะ พัด พัดเจอเด็กคนนั้นหรือยัง นี่ถ้าไม่ได้เด็กคนนั้นช่วยแม่ไว้อะ ป่านนี้แม่ไปอยู่บนสวรรค์แล้วมั้ง
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะครับ ก็ญาติเขาทำเรื่องให้เขากลับบ้านก่อน ผมก็เลยไม่เจอตัวเขา
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้อะ แต่เด็กคนนั้นนะ ทั้งสวย ทั้งจิตใจดี หรือว่า เขาจะเป็นเนื้อคู่ของลูก เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่แน่ๆเลย ถึงบังเอิญได้มาเจอกันแบบนี้ พัดแม่
แม่ครับ พอดีว่าผมต้องมีงานต้องเคลียร์ต่อ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ แม่ก็นอนพักเยอะๆนะ
พัด พูดถึงเรื่องนี้ทีไรเดินหนีแม่อย่างนี้ทุกทีเลยอะพัด หาตัวเด็กคนนั้นให้เจอ ถ้าไม่เจอไม่ต้องกลับมาให้แม่เห็นหน้าด้วย โอ๊ย ลูกเหรอลูกขัดใจได้ทุกเรื่องสินะ
ผมจะรีบหามาคืนให้นะครับ แต่ว่า ผมขอเอาตัวน้องสาวผมไปแลกแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอาไปคืนเลยนะครับ